วันนี้เราเดินจากบ้านมาถึงสถานีรถบัสกันเลยนะคะทุกคน อากาศดีมาก ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถบัสไปที่สวนสัตว์ค่ะ เป็นครั้งแรกของหลุยเหมือนกันนะ ที่นั่งรถบัสออกเมือง นี่หน้าตาช่วงซัมเมอร์มันก็จะประมาณนี้นะคะ นั่งรถบัสมาประมาณ สี่สิบ นาทีได้ก็ถึงสวนสัตว์และมิชาก็ดูสนใจสัตว์มากเลยนะคะ อันนี้ก็คือไก่อะไรไม่รู้มันร้องเสียงแปลกมากเลย อันนี้คือน่ากลัวมากเลยอะหลุยรู้สึกว่าทำไมตามันน่ากลัวจัง อันนี้ก็คือเดินวนไปวนมาอะไรก็ไม่รู้นะน้องนก น้องนกต่างๆ ที่นี่เขามีนกเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็อยู่เหมือนกรงละสองสามตัวอะไรอย่างเงี้ย
对哦。
โอ้โอ้
รู้สึกว่านกที่นี่หน้าตามันดุดุยังไงก็ไม่รู้อ่ะ หรือว่าคิดไปเอง อันนี้ยุงเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ก็คือมาตอมพวกเราเหมือนเดิม เดินไปปัดไปอันนี้หมาป่านะ มันดูหุ่นดี <laughs> ดูหุ่นดี ดูแบบไม่ได้อ้วน แต่ว่าก็ไม่ได้ดูผอมกระหล่องนะ เอาจริงๆไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัวเลยอ่ะ เหมือนมัน มันเหมือนหมาทั่วๆไปที่แบบหมาบ้านอ่ะ เนี่ยดูดิ มันน่ารัก คล้ายๆไซบีเรียเลย แต่ว่ามันแค่ไม่ได้ขนฟูเหมือนไซบีเรียที่เราเห็นเห็นกัน
อืม
ฮะ
อืม
走了，他们走了，拜拜。对，白狼啊，它在吃什么呢？
อืมบัว
它在吃什么呀？
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหมีโคอาล่า เอ้ยไม่ใช่ หมีขั้วโลกเหนือ polar bear นะคะ ตรงนี้ มันน่ารักมากเลย อันนี้เป็นตัวลูกนะ ตัวแม่มันอยู่ในน้ำ นี่นี่ดูมันเล่นมันเล่น อันนี้มันเล่นปลา น่ารักไหม ดำผุดดำว่าย
มันเหมือนคาบปลาเล่นเลยอะ
สวนสัตว์ที่นี่แต่ละ station มันก็จะไม่ได้ไกลกันมากนะคะ มิชาวิ่งแป๊บเดียวก็จะถึงและ วิ่งไปนิดนึงก็จะเจอสัตว์และ อีกนิดนึงก็จะเจอสัตว์อีกและ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้กว้างแบบที่จะต้องนั่งรถกอล์ฟหรืออะไรเลย สามารถเดินได้สบายๆ
ไปเลย
อันนี้เป็นหมีดำ น่ากลัวเหมือนกันนะ รู้สึกว่ามันแบบ มันเดินไปเดินมาเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่
有对吗？ฮะ water
ในส่วนของมิชาก็คือมาจับมือบ้างเป็นครั้งคราว ถ้าเกิดว่าทางมันชัน หรือว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย แต่ว่าถ้าอยู่ในพื้นที่โล่งก็จะวิ่งเต็มที่เลยไม่รอหมาม้าเลย ช่วงนี้มิชาก็เริ่มที่จะสื่อสารกับเรามากขึ้น แต่ว่าหลุยยังไม่รู้ว่าเขาพูดภาษาอะไร เขาก็น่าจะยังไม่รู้ว่าสรุปแล้วฉันต้องพูดภาษาอะไรกันแน่ มันก็เลยดูเหมือนเป็นภาษาเอเลี่ยนที่ ไทยก็ไม่ใช่ จีนก็ไม่ใช่ อังกฤษก็ไม่ใช่ รัสเซียก็ไม่ใช่เลย
ยังไง เธอจะจักไป
คิดว่ารอสักประมาณ
อืม
แล้ว
สองขวบครึ่ง
อืม
เขาน่าจะเริ่มพูดเป็น
พูดได้
马怎么这样像？
ประโยคที่ เราสามารถแยกออกว่าอันนี้ภาษาอะไรกันแน่
<laughs> 在唱什么
ได้แล้วล่ะ น่าจะประมาณสองขวบครึ่ง
我来这边
？Go！
空。
เขากวางที่นี่สวยทุกตัวบอกเลย แล้วจริงๆมีสัตว์อีกหลายๆอย่างที่ไม่ได้ถ่ายมาลงนะคะ ก็ใครมีโอกาสมายาคุสก็มาดูได้ด้วยตาตัวเองได้เลยนะ อันนี้หลังจากเดินมาสักพักหนึ่งก็แวะกินข้าวนะคะ มันจะมีที่ให้นั่งกินข้าวแล้วก็คือเอาข้าวที่เราเตรียมมาเนี่ยแหละมากิน เพราะว่าที่นี่เขาจะไม่ได้มีขายของอะไรนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเอ่อฝั่งตรงข้ามของสวนสัตว์ มันจะเป็นเหมือนจุดพักรถ ก็คือมันจะแบบ มี ร้านอาหารแล้วก็มีที่ทำกิจกรรมนิดหน่อยให้ให้กับเด็กๆนะคะ อันนี้มิชาเห็นรถแล้วก็วิ่งมาชาร์จเลย อยากเล่นรถมาก แล้วหลุยอะดูแล้วแหละ จริงๆแอบอยากเล่นชิงช้าสวรรค์มันมีชิงช้าสวรรค์ด้วย แต่ว่า รู้สึกว่ามันแบบเหมือนน่า มันมันแอบหวาดเสียวนิดนึง เพราะว่ามันไม่มีประตูปิดมิดชิดเหมือนเหมือนที่สวนสนุกอะ เออ ก็เลยแอบรู้สึกว่าอาจจะอันตรายถ้าเกิดว่าเอามิชาขึ้นด้วย แล้วถ้ามิชายุกยิกยุกยิกอย่างเงี้ย ก็เลยไม่เอาดีกว่าเมียก็ไม่ขึ้นและให้มิชาเล่นรถอย่างเดียว ส่วนอันนี้เล่นรถเสร็จมิชาเขาก็มาวิ่งเล่นข้างนอกนะคะ ดูดิ มันมีรถม้าด้วยนะทุกคนข้างหลังอะเห็นไหม แปลกตามากไม่เคยเห็นรถม้าแบบนี้ในไทย อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดพักรถนะคะ ก็จะมีร้านอาหาร เอ่อ หลุยเคยถ่ายแถวๆนี้ไว้แล้วเนี่ยแหละ แต่ว่ามันอยู่ในอีกคลิปหนึ่ง อันนี้ระหว่างที่เรารอรถกลับนะคะ มิชาก็เล่นวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วรถก็มา รถมาตรงตามเวลามาก สี่โมงก็คือสี่โมง
เฮ้ย
หลังจากที่เราเล่นกันมาทั้งวันแล้วเราก็มาบ้านญาติซาชานะคะ บ้านเนี้ยที่หลุยเคยบอกทุกคนว่าเขาทำอาหารอร่อยมาก ก็คือบ้านนี้แหละ แล้วก็บ้านเนี้ยเขา ปลูกผักผลไม้เอง ก็คือเหมือนบ้านอื่นๆเนี่ยแหละ แต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรทำไมบ้านนี้มันถึงแบบ
บ้านนี้ก็ปลูก
ปลูกผัก
ผลไม้
ทำอาหารอร่อยอะไรขนาดนี้
โอ้ตรงนั้นมีเป็น เยอะเลย ผักผลไม้กินเอง ในนี้ Watermelon?
Yeah, it's watermelon. I think it's from Thailand.
Oh, really?
Yeah,
<laughs>
the seeds. And some cucumbers and
Ah, cucumbers. อืม จะบอกว่าบ้านเนี้ยปลูกอะไรก็ขึ้นว่ะ เฮ้ น่ารักจังเลย น้องน้อย อันเล็กอยู่ อืม
And I don't know how it's called in English.
Beetroot?
Um,
Is that beetroot?
maybe I don't I don't remember.
ส่วนตรงนี้คือแครอทนะคะ ส่วนคนนี้คือเด็กชายมิคาเอล <laughs> เล่นไม่เป็นเข็นไปก่อน มิชา小心点，注意安全。小心小心小心，掉了掉了掉了。โอ้ย มีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ เฮ้ ส่วนตรงนี้คือ แปลง มันฝรั่ง อร่อยมาก มันฝรั่งบ้านเนี้ย มันอยู่ในนั้นแหละ มันอยู่ในนั้นแหละของอร่อย เดี๋ยวไปดู บ้านนี้ปลูก อะไรกินเองหมดเลยอะ ช่วงซัมเมอร์เขาต้องรีบรีบปลูก ปลูกอะไรได้ก็ปลูก เก็บอะไรได้ก็เก็บ เพราะว่าเขาจะเอาเก็บไว้กินช่วงฤดูหนาว เธอดูนี่ ใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อเทิ่ม นี่ เป็นไง สุดยอด อากาศดี ปลูกอะไรก็ขึ้น ปลูกอะไรก็อร่อย นี่ฟักทอง พริกหยวก ไม่ใช่ พริกหวาน หืม มะเขือเทศ มะเขือเทศบ้านนี้อร่อยมาก เธอ บ้านนี้ผักผลไม้อร่อยมาก ทำอาหารอร่อยมาก
นี่มิชาเขาชอบดอกแดนดีไลออนมาก เนี่ยมาเจอที่บ้านนี้ก็ต้องเป่าอีกแล้ว <laughs> แต่ว่า เป่าไม่เป็นเด็ดทิ้งเลย
มิชา 吹啊吹，吹，小心小心。啊，这那那个也有啊。嗯，来来来来，呃，吹吹。
哦。
小心，小心！啊！去哪儿？吹！
吃了吗？呃，呃，咦。哇，没事。不要吃，不能吃，只能吹。在哪里？来来来，妈妈包，妈妈。走吧，这里蚊子多，蚊子多。走走走走走走，回去回去。那边也有，那边也有，去去去去去去。
จะบอกว่าตอนนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ องศา ก็คือมันจะเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ หลุยก็เลยพาเขาเข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ แล้วเขาก็เหมือนจะเริ่มเหนื่อย แล้วก็เลยโอเค งั้นเดี๋ยวเราหยุดถ่ายแล้วก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะทุกคนไปแล้วนะ